นักวิจัยไบโอเทค สวทช เจ๋ง พัฒนาเทคโนโลยีสู้โรคใบด่างมันสำปะหลัง ช่วยเกษตรกร มันสำปะหลังนับเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้จำนวนมหาศาล เพราะมันสำปะหลังถูกไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย เช่น แปรรูปมันเส้น มันอัดเม็ด แป้งมันสำปะหลัง ผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์ อุตสาหกรรมอาหารแปรรูป เครื่องดื่ม ยา เครื่องสำอาง เคมีภัณฑ์ แอลกอฮอล์ สารให้ความหวาน ผงชูรส กระดาษ สิ่งทอ เคมีภัณฑ์ พลังงาน ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรระบุว่า ปี 2565 ประเทศไทยมีการปลูกมันสำปะหลัง 6,263,932 ไร่ และในปี 2566 อาจมีมากถึง 8 ล้านไร่ สำหรับตลาดหลักของผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังได้แก่ จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกา แนวโน้มทิศทางตลาดต้องการมันสำปะหลังเพิ่มมากขึ้น แต่ไทยกลับเผชิญปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา โดยโรคใบด่างมันสำปะหลังสาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง สำหรับการแพร่กระจายของโรคเกิดจากแมงหวี่ขาวยาสูบ และการนำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคไปทำการปลูกขยายต่อ อาการของโรคคือใบด่างหงิกลดรูป เสียรูปทรง ลำต้นแคระแกร็น ผลผลิตลดลง คุณภาพต่ำ และยังทำให้ขาดแคลนหัวมันสำหรับป้อนอุตสาหกรรม ขาดแคลนท่อนพันธุ์สะอาดสำหรับการเพาะปลูกในฤดูถัดไป หลังจากที่โรคใบด่างมันสำปะหลังเริ่มทวีความรุนแรงในไทยมากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังหลักของไทย ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอื่นๆ จึงทำให้ทีมวิจัยผลิตโมโนโคลนอลแอนติบอดี และการประยุกต์ใช้ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ นำโดย ดร.อรประไพ ดร.แสงสูรย์ และ ดร.ชาญณรงค์ หาวิธีเร่งแก้ปัญหา ทีมวิจัยไบโอเทค สวทช ได้โชว์ผลงานชิ้นโบแดงเทคโนโลยีสู้โรคใบด่างมันสำปะหลัง เพื่อแก้วิกฤตโรคใบด่างมันสำปะหลังที่ชาวไร่มันสำปะหลังทั่วประเทศกำลังประสบปัญหาอยู่ทุกภูมิภาค โดยการใช้เทคโนโลยีชุดตรวจใบด่างมันสำปะหลัง เพื่อคัดกรองโรคใบด่างและท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรค ซึ่งถือเป็นเครื่องมือสำคัญในเวลานี้ที่จะช่วยเกษตรกรลดความเสี่ยงในการนำท่อนพันธุ์ที่ติดเชื้อโรคใบด่างมันไปเพาะปลูกต่อ ทั้งนี้ชุดตรวจดังกล่าวจะสามารถช่วยตั้งแต่การตรวจคัดกรองโรคในขบวนการผลิตต้นพันธุ์ การติดตามเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคหลังการเพาะปลูก เพื่อจัดการควบคุมโรคระบาดได้อย่างทันท่วงที รวมถึงการใช้ในงานศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคใบด่างมันสำปะหลัง ทีมวิจัยไบโอเทคได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้ให้แก่หน่วยงานภาครัฐ บริษัทเอกชน ดร.อรประไพ คชนันท์ หัวหน้าทีมวิจัยการผลิตโมโนโคลนอลแอนติบอดี และการประยุกต์ใช้ไบโอเทคกล่าวว่า โรคใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัส เป็นโรคอุบัติใหม่ที่พบการแพร่ระบาดในพื้นที่เพาะปลูกหลายจังหวัดของประเทศไทย โดยสาเหตุแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว เกิดจากการนำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคใบด่างมันสำปะหลังมาปลูก ในกรณีที่ระบาดรุนแรง สร้างความเสียหายต่อผลผลิตได้ถึง 30-80% ทั้งนี้งานวิจัยดังกล่าวได้พัฒนาชุดตรวจแบบรวดเร็วในรูปแบบ Strip Test ซึ่งสามารถพกพาไปใช้ในภาคสนาม โดยไม่ต้องเก็บตัวอย่างส่งมาตรวจยังห้องปฏิบัติการ สามารถทราบผลได้ภายใน 15 นาที และตรวจสอบได้เองโดยไม่ต้องอาศัยผู้ชำนาญการ หรือเครื่องมือวัดอ่านผล ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการตรวจคัดกรอง และเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในประเทศไทย รวมถึงการตรวจหาเชื้อในขั้นตอนต่างๆ ของขบวนการผลิตต้นพันธุ์มันสำปะหลังปลอดเชื้อ สำหรับชุดตรวจ Strip Test มีความแม่นยำร้อยละ 96 ความจำเพาะเจาะจงร้อยละ 100 และความไวร้อยละ 91 ใช้งานง่ายเพียง 3 ขั้นตอน 1. นำใบพืชมาบดในบัฟเฟอร์ที่เตรียมไว้ 2. จุ่มตัว Strip Test ลงไปในน้ำคั้นใบพืชที่บดได้ และ 3. รอ 15 นาทีแล้วอ่านผลจากแถบสีที่เกิดขึ้น หากขึ้น 2 ขีด ณ ตำแหน่ง T และ C แสดงว่าตัวอย่างไม่ติดโรค ซึ่งได้ผลิตต้นแบบชุดตรวจ Strip Test และนำชุดตรวจไปทดสอบการใช้งานจริงกับเครือข่ายภาครัฐและเอกชน โดยได้มีการจัดฝึกอบรมเรื่องการตรวจวินิจฉัยเชื้อในตัวอย่างมันสำปะหลังด้วยชุดตรวจแบบรวดเร็วในรูปแบบ Strip Test และส่งมอบชุดตรวจที่พัฒนาขึ้นให้หน่วยงานต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ในการตรวจโรคใบด่างมันสำปะหลังหลายภูมิภาค สำหรับหน่วยงานภาครัฐหรือบริษัทเอกชนที่มีความต้องการตรวจสอบตัวอย่างจำนวนมาก และต้องการจัดตั้งเป็นศูนย์ตรวจคัดกรองโรคในพื้นที่ ทางทีมวิจัยยังได้พัฒนาเทคโนโลยีการตรวจกรองไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง โดยใช้เทคนิคอีไลซ่า ซึ่งเป็นวิธีการที่มีความถูกต้อง ราคาไม่แพง ชุดตรวจที่พัฒนาขึ้นมีความไวในการตรวจมากกว่าชุดตรวจที่มีการขายในเชิงการค้า และมีราคาถูกกว่านำเข้าจากต่างประเทศ สามารถตรวจกรองโรคใบด่างมันสำปะหลังได้ในทุกขั้นตอนของการผลิตและเพาะปลูกมันสำปะหลัง ปัจจุบันได้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการอีไลซ่าให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่สนใจจำนวน 6 แห่ง และมีแผนที่จะขยายเพิ่มขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ชุดตรวจที่พัฒนาขึ้นทั้งสองรูปแบบ ได้มีการดำเนินการเชิงพาณิชย์และสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้ว นายชวิน ปลื้มเจริญ นักวิชาการฝ่ายถ่ายทอดเทคโนโลยีสถาบันการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร สวทช เปิดเผยว่า สวทช เห็นความสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม โดยจัดการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน คัดเลือกเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์พื้นที่ เพื่อใช้จัดการและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ยกระดับรายได้ของเกษตรกร โดยมีการอบรมเกษตรกรภายใต้โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังในระบบอินทรีย์ด้วยกลไกตลาดนำการผลิต แก่กลุ่มเกษตรกร 4 จังหวัดนำร่อง ประกอบไปด้วย อุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ และอำนาจเจริญ เพื่อขยายองค์ความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อยกระดับมาตรฐานสร้างเครือข่ายผู้ผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการดำเนินงานโครงการดังกล่าว สอดคล้องกับตัวชี้วัดในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรม เพื่อยกระดับมาตรฐาน เพิ่มประสิทธิภาพเกษตรกรปลอดภัย และเชื่อมโยงพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ สำหรับหน่วยงานภาครัฐ หรือบริษัทเอกชนที่มีความสนใจในเทคโนโลยีนี้ สามารถติดต่อทีมวิจัยการผลิตโมโนโคลนอลแอนติบอดี และการประยุกต์ใช้ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ไบโอเทค สวทช โทรศัพท์ 081 733 6716 ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ